นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าวถึงกรณีที่มีข้อท้วงติงในนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่จะมีการแจกเงิน 10,000 บาทว่า ตัวเองนั้นก็เคยท้วงติงตั้งคำถามตั้งแต่ช่วงแรกว่านับตั้งแต่วันที่มีการแถลงนโยบายว่ารัฐบาลจะยังแจงรายละเอียดต่อประชาชนไม่ได้ว่าจะมีหลักการในการใช้จ่ายงบประมาณอย่างไร งบประมาณจะใช้จากส่วนไหน วิธีการดำเนินการยังกลับไปกลับมา และก็ขณะนี้มีแถลงการณ์ของอาจารย์เศรษฐศาสตร์ได้ออกมาให้ความเห็นด้วยเหตุด้วยผล ซึ่งรัฐบาลก็ต้องรับฟังความเห็นด้วยความจริงใจ แต่ดูเหมือนว่านายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ให้ความสนใจทั้งที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ เพราะงบประมาณที่จะต้องนำไปใช้กับโครงการดังกล่าวมีจำนวนมากถึง 560,000 ล้านบาท คำท้วงติงที่บอกว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย นายกรัฐมนตรีต้องละเอียดในการไตร่ตรองการใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาล หากนำมาสร้างงานเพื่อให้ประชาชนได้เกิดรายได้ที่ยั่งยืนได้ ดังนั้นหากนายกรัฐมนตรีต้องคิดให้ดี เพราะว่าหากเดินหน้าโดยที่ไม่สนใจใยดี ท้ายที่สุดแล้วประชาชนก็ต้องรับผลกระทบ ต้องจ่ายภาษีเพิ่มขึ้นหรือไม่ ราคาสินค้าจะแพงขึ้นหรือไม่ จะมีผลต่อหนี้สาธารณะหรือไม่ รัฐบาลต้องคิดแล้วก็อย่าเอาชีวิตประชาชนและก็ประเทศนั้นมาเป็นตัวประกัน เพราะหากเกิดความเสียหายรัฐบาลจะรับผิดชอบอย่างไร การกระทำสิ่งใดต้องยึดประโยชน์ของประชาชนและก็ประเทศ มีคำเตือนอยู่ว่าข้างหน้านายกรัฐมนตรีกำลังจะพาประชาชน พาประเทศไปลงเหว ก็ควรจะหยุดคิดพิจารณาคำท้วงติง คำเตือน เพื่อไปปรับปรุงแก้ไขการบริหารประเทศ ไม่อยากจะให้ทำการเมืองด้วยนโยบายที่ไม่รับผิดชอบ